I'm lemon โอเค เขียนว่าเราสีเลมอน I'm lemon โอ้ย โอ้ย ไปเลย
สัก
โอเคโหวต
ทุกคนเชื่อพี่อาร์ต
Wait <laughs> โอ้ยตาย I'm lemon so who was not an imposter <laughs> น่าขำ ทำคอมเร็วๆเลยสิ เราจะทำทาร์ต ลุงบูฟี่ว่าไง ลุงฆ่าเรา ใช่ไหมลุงบูฟี่ ตาที่แล้ว ใช่ใช่ตาที่แล้วแหละ อ๋อ จำไม่ได้ มันเร็วจริงๆอ่ะทาร์ตเนี่ย แบบเร็วขนาดนี้ไม่ได้อ่ะ แล้วนี่ก็ quest นี้มันน่ากลัวนิดหน่อย โอ้ไม่นะ ไอ้ขาว ไอ้ขาวเราเห็นมันฆ่าต่อหน้าต่อตาเราเลย ไอ้ขาวแน่ๆยาหม่องอัด ว่าไงยาหม่องอัด โอเค bye bye ยาหม่องอัด Specimen room ก็ต้องห้องนี้ดิ อ๋อ ยาก เขาเจอยาหม่องอัดแล้ว สุดยอด ค่าลดลงแค่คนเดียวนะ แค่คนเดียว It's really white. It's really white. I have med base. What? Cap.
เป็นไงผู้หญิง
I where I have med bay scan.
เบลาบุตบลีไปตื้อปะตื้อปีปะตะบะบูตะบูตะบูปีบูตะบูบาบูตะบูบี
Scan. Come and see. Okay, I'll watch. Okay. No.
เออตะกบูบีบูตะบูบีอะบูตะบูบาบูตะบูตะบูบี
Oh no.
เชื่อกระดีน ปะ
Oh no.
เชื่อกระดีนแล้วเป็นไง บ้าง
Okay, skip. We follow white. Skip for now.
ไอ้ยัง
You
เดียว
one hundred percent follow white.
เออ
If he follows white to medbay scan, well, he kill. Let's see they die.
Doki You have medbay scan. He vented. As you see, he vented.
Why why why
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
นายเป็น impostor เหรอ
บาย
หนูชื่อเก่ง
เอาจริง ๆ มันครบสิบสามนาทีแล้ว เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรก็ไม่รู้
เราไม่เห็นอะไรเลย
เกิดอะไร
เราไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เราไม่เห็นอะไรเลยนะครับไอ้ขาว เดี๋ยวเราจะเอามีดบนหัวเรามาฆ่ามันบ้าง มีดบนหัวเรา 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 บนหัวเราไม่มีมีด อ้าว แล้วเขาเอามีด นี่ไงบนหัวเรา มีมีด เราจะมีดบนหัวเรามาปักคอไอ้ขาวเนี่ย กับไอ้เขียวไปไหนมา เขียวไม่อยู่ เขียวไม่อยู่ บาย โอเค ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วนี่ สงสัยว่าไอ้ขาวมันจะฆ่าครบนะสิ เราก็ต้อง โอ้โห ไม่นะ มีนิดเดียว มี เอ่อ
ไม่เป็น impostor เหรอ
เอ่อ ไม่ ฮาริส ฮาริส ไงฮาริส แล้วก็จะยืนกับเขาไปเรื่อยๆ ตอนนี้ไฟดับแล้วนะครับ แล้วก็ไฟกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็ไฟดับอีกทีนึง แล้วเราก็เขียนไป I was with white A F K-ing in place. I'm in dropship เราเขียนไป เราอยู่ที่ยาน แล้วนี่คือมี three place แล้วก็ skip บวชไปนะ ไม่เอาอะเราตะเกรียน I sat black
เกรียนก็เกรียนไปเถอะดี
โอ้โหยามองอาร์ตบอกฉันสงสัยดำ ทำไมฉันกับแดงถึงมีมีดปักหัวอย่างนี้ เพราะพวกเราแค้นไอ้ขาวตาที่แล้ว Who's a good boy? Who's a good boy? ไปแล้ว Left the game ไปแล้ว Good boy was an imposter. Bye Bye ฮะ ดูดิ ดู Zero imposter remain ไม่เหลือ imposter ก็มี imposter ใหม่มาคนนึงอะดิ
โปรเปล่า
ไม่รู้อ่ะ อ๋อ medbay ต้องไปสแกน โอเค ลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงติดลบยี่สิบสี่มันก็ค่อนข้างนาน เพราะอันเนี้ยมันค่อนข้างช้า แล้วเราก็มาสแกน แล้วชอบสแกนมากเยอะสาม โอเค แล้วเราก็เห็น สีเหลือง เลือด ชนิดเลือด A negative เราคงไม่โดนยุงกัดง่ายๆนะ อย่างเช่นพวกยุงตรงเนี้ย เราเหยียบยุงได้สบายเลย นี่ เออ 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 เหยียบยุง เราขี้ไว้ตรงนี้ เรายังไม่อยากให้ใครเห็นขี้เรา บาย นี่แหละคือขี้ของเรา เราจะต้องไม่ให้ใครเห็นขี้ของเรา ตอนนี้เราก็ หนี เดี๋ยวมีคนมาเห็นขี้ของเรา เราหนีมาตาม decontamination แล้วก็มา ห้องนี้ เรามาส่องแอดมินซิใครอยู่ไหน โอเค มีคนอยู่ห้องการไฟฟ้าอยู่ แล้วก็ ออกไปกันแล้ว โอเค แล้วก็กลับขึ้นมาอย่างนี้ เหมือนเราจะต้องมาอยู่ตรงนี้นะ โอ้ไม่ quest เนี้ย เออ อะไรนะ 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 ตรงนี้เลยเหรอ no ที บี เสร็จหมดละ quest ใช่ไหม แล้วพรุ่งนี้พวกเราก็จะตามไปดูซิว่าใครเป็น impostor ไม่งั้นก็ ไปดูกล้องวงจรห้องกล้องวงจรปิดดูซิจะไปห้องกล้องวงจรปิด มันก็ ไม่มีใครอยู่เลย Emergency เราเห็นมันเห็นอะไรของมันอะ อย่ามอง us What do you see ถามไป What do you see I was with red I think red sus มันขัดแย้งกันอะ ฉันคิดว่าสีแดงน่าสงสัยกับฉันอยู่กับแดง งง ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ นานากับ
นานา
ไอ้ skip vote อะ
นา
มันเท่ากันเลย งั้นก็ no one was ejected ทาย skip คูณสองแล้วก็มีคนโหวตอีกคนหนึ่งคูณสอง ตอนนี้เรากำลังจะชนะเพราะ quest แล้ว เราทำ task ใกล้จะหมดแล้วนะ แล้วก็จะมาซุกหาศพตรงนี้ แล้วเราก็จะไปดูพวกกล้องวงจรปิด ดูซิว่าใครจะเห็นเราบ้าง มีคนมากล้องกล้องวงจรปิดกับเรา ใช่ มีคนมากล้องวงจรปิดกับเรา เราก็จะเต้นอยู่ตรงกล้องวงจรปิด เขามาเห็นเรา เมื่อเขาเห็นเราไปสักพัก เขาก็จะไม่ไปดูที่อื่นแล้วก็ไปเลย แล้วก็กลับมาที่นี่เหมือนเดิม มันก็จะเห็นเราด้วย เราก็ไม่มีอะไรจะทำ นอกจากไปดูพวกเขา แล้วก็ไปดูตามพวกเขา มีสีนี่แหละ แล้วก็เปิดประตูของพวกเขา แล้วก็มาทำ quest กันนะครับ พอไฟเปิดขึ้นอีกครั้ง เราก็มาดูนี่ ดูสิเราจะเจอใครบ้าง เอ๊ะเหมือนเราเห็นอะไรสักอย่าง
อะนี่คืออะไรเหรอห้องวงจรมันปิดเหรอ
ใช่ ห้องกล้องวงจรปิด
เออดูหน่อย เออตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ ห้องกล้องวงจรปิดตรงนี้แหละ
ไม่ใช่
แล้วก็มาดูกัน
มันเขียน มันเขียนว่า security ใช่ไหม
ใช่ มันเป็น security แล้วก็มาดูสามคนนี้อยู่ด้วยกันเนาะ ถ้าเกิดมีใครสักคนตายก็น่าจะเป็นสองคนนี้แหละ โอเค แล้วก็ดูกันสิว่าใครจะตาย และใครจะไม่ตาย และใครทำ quest อยู่ ถ้าเขาทำ quest หมดเราก็ชนะ แต่ถ้าเกิดมีคน เอ เอฟ เค ระหว่างเราทำ quest มันก็ไม่ชนะ และตอนนี้เราก็กำลังรอดูผลที่เกิดขึ้น
ยี่สิบนาทีผ่านมาเราออกมาก่อน
ยี่สิบนาทีผ่านมาเราก็ไม่เห็นอะไรน่าสงสัยเลย เราก็ไม่เห็นอะไรน่าสงสัยเลยสักนิดนึง คุณก็เห็นเนาะ คุณก็ไม่เห็นอะไรเลย ถ้าเกิดมีใครสักคนตรงนี้ตายเราก็จะได้รู้ว่า โอ้ นี่ไงม่วง ม่วงมาที่นี่
มึงตายเหรอ
ไม่ ไม่ใช่ศพม่วง แต่ม่วงมาที่นี่ Emergency Meeting งั้นเหรอ เราต้องถามไปว่าใคร
ถามว่าหู
แล้วก็ who sus แล้วก็จะรอดู I watch blue sky task but the task bar not high ฉัน
โกฮูฮู
ฉันเห็น ฉันเห็นเอ สีฟ้าทำ task แต่ task มันไม่ขึ้น มันก็น่าสมันก็น่าสงสัยอยู่นะ สองคนนี้ตัดไปได้เลย ส่วนไอเนี่ย ไอม่วง มันดูเหมือนจะใช่เหมือนกัน หรือว่าเขาทำ
ใช่
quest แล้วก็ถามไปว่า มันเป็น quest แบบไหน ลูซี่ก็ออกไป ถ้าเขาไม่ใช่ก็นะ ก็ไม่รู้แล้ว แล้วตอนนี้เราก็ถึงเวลาลากันไปก่อนกับภาพนี้ ไร